สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Pummi Channel นะคะ วันนี้นะคะปุ๋มจะมานะคะรีวิวนะคะ เกี่ยวกับเครื่องอาตรวจโควิดด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะสามารถซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าต่างๆ เพิ่งจะวางจำหน่ายได้ไม่นานนี้ค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ปุ๋มซื้อมานะคะในราคาแค่ สาม ยูโรเท่านั้นเองค่ะ หรือถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้คูณ สามสิบหก บาทก็ประมาณหนึ่งร้อยแปด บาทนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าถูกมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถตรวจด้วยตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวปุ๋มจะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่าเอ่อในเนี้ยมีอุปกรณ์ในการตรวจอะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะกล่องด้านในนะคะ ก็อย่างแรกที่เขาจะให้มานะคะ นี่ค่ะไม้นะคะ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าไม้ไม้ที่แบบไว้พันด้านในรูจมูกนะคะ สองนะคะ เป็นน้ำยานะคะ น้ำยาที่เขาเอ่อเขาเรียกสำหรับ เขาเอามีให้แล้วไว้ให้สำหรับเราเทสหรือผสมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันที่สามนะคะ เป็น ตัวเทสนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ เอ่อ เขาเรียกที่ตรวจครรภ์นะคะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นกล่องที่แบบว่าพับเพื่อเวลาตั้งฐานเนี่ยผมจะมาพับให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปได้นะคะ พับเพื่อเวลาเราตั้งน้ำยานะคะ ในการตรวจเราจะได้ตั้งน้ำยาได้นี่นะคะ ก็ในกล่องมีแค่นี้นะคะ ก็จะให้ออกมาตามอุปกรณ์ เดี๋ยวปุ๋มจะมาเทสให้ดูนะคะ แล้วข้างในนะคะจะมีโบชัวนะคะ ในการใช้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ต้องทำยังไงนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวปุ๋มจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะมากเลยนะคะ รายละเอียด แต่ว่าปุ๋มอ่านมาแล้ว เดี๋ยวปุ๋มจะสรุปให้นะคะ ก็ อย่างแรกเลยนะคะ คือทุกคนนะคะต้องล้างมือก่อนนะคะ ให้สะอาดนะคะ ปุ๋มล้างมือแล้วนะคะ อันดับที่สองนะคะ เอ่อ ล้างมือเสร็จนะคะ แกะอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ในเมื่อมือเราสะอาดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์นี่นะคะ เครื่องตรวจ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็เราจะรู้ได้ไงนะคะ ว่าผลตรวจเป็น เอ่อ เป็นลักษณะไหนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ผลตรวจถ้าขึ้น C นะคะ ถ้าขีดขึ้นมาขีดเดียวที่ตัว ตัว นี่นะคะ C เมื่อไหร่นะคะ แสดงว่าคุณไม่เป็นโควิดนะคะ ถ้าขึ้น เอ่อ C แล้วก็ T พร้อมกันนะ คุณเป็นโควิดนะคะ มีเชื้อนะคะ แต่ถ้าขึ้น เอ่อ C แล้วก็เป็นรอยจางๆ T ตัวนิดนึงก็ติดนะคะ แต่เมื่อไหร่นะคะที่ขึ้น ตัว T ตัวเดียวนะคะ ขึ้นทีตัวเดียวนะคะ แต่ว่าเอ่อ เครื่องมือไม่เสถียรนะคะ หรือมีความผิดพลาดนะคะ หรือว่าไม่ขึ้นเลยนะคะ แสดงว่าต้องซื้อตัวใหม่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือตัว S นะคะคือช่องหยอด เอ่อ น้ำยาเชื้อลงไปนะคะ เดี๋ยวปุ๋มจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องนี้นะ อันนี้นะสามารถซื้อและตรวจได้เองทำเองที่บ้านได้เลยนะเพื่อนๆ โดยที่จะ ไม่ต้อง รอแพทย์อะไรเลย เราสามารถรู้ได้นะคะ ก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งไหมระดับหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะ ปุ่มแกะไม้นะคะ นะ แล้วก็นะคะ พันเข้าไปรูจมูก สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แต่ก่อนที่จะทำนะคะ ล้าง อันดับแรกล้างมือนะคะ อันดับที่สองคือทำความสะอาดรูจมูก โดยการที่สั่งขี้มูกทำอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อจะ ได้ผลเชื้ออย่างที่แบบว่าแน่นอนนะคะ ก็ ดันเข้าไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องลึกมากนะคะ พอดีนะคะ สองจุดห้า แล้วก็วนค่ะ วนขึ้นวนลง ห้าทีนะคะ วนไปนะคะ วนไปนะคะ เข้าไปนะคะ วนรอบๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะ เน้นด้านบนนะคะ ห้าทีนะคะ แล้วก็มาด้านอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ห้าทีนะคะ นี่นะคะ โอเค อือหือ เมื่อวนลักษณะอย่างนี้แล้ว ห้าทีนะคะ ให้เปิดนะคะ ให้เปิด ให้เปิดฝานะคะ นี่นะคะ มีจะมีน้ำยาเห็นไหมคะ นะคะ ให้เอาอันนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่นั่นแล้วนะคะ ให้เราวนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ หมุนไปนะคะ เจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้บีบนะคะ บีบเพื่อให้ ตัว ยานะคะ ห้าทีนะคะ เสร็จแล้ว ดันขึ้นค่ะ แล้วก็บีบนะคะ บีบนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็หานี้นะคะ วางไว้นะคะ ปิดฝาค่ะ เพื่อนๆ ปิดฝา แล้วก็ เขย่าในลักษณะขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะ ทำไมห้ามเขย่าขึ้นลงนะคะ เพราะว่าถ้าเขย่าขึ้นลงปุ๊บเนี่ย ฟองอากาศจะเข้าไปแล้วเราจะไม่ได้ผลที่ชัดเจนนะคะ ให้ประมาณนี้พอนะคะ นะคะ ให้ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะให้เหมือนว่าให้เขามาผสมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ ปิดฝาแน่นนะคะ เปิดฝาจุกด้านบนนะคะ หยอดลงไปนะคะ ในช่องตัว S นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า หยอดลงไปในช่องนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ สี่ทีนะคะ ให้น้ำหยดลงไปนะคะ หยดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วรอผลค่ะ ให้ผลขึ้นนะคะ รอผลนะคะ ประมาณนะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วผลจะออกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผลปุ๋มจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะขอแนะนำนะคะ คือมันมีมันดีอย่างหนึ่งที่ว่า เออ เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ คุณสามารถไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ในกรณีที่แบบว่าคุณไปประเทศที่กลุ่มเสี่ยงมา หรือว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงคนหรืออะไรเงี้ย คุณสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอย่างปุ๋มเนี่ย ทำไมผมถึงตรวจเองในบ้าน เพราะว่าปุ๋มไปโรงพยาบาลบ่อย ตอนนี้ช่วงนี้ปุ๋มป่วยนะคะ คือหลายหลายหลายโรคดีกว่า แต่ว่าจะอาการจะอาจดูในกล้องอาจจะดูสดใส แต่จริงๆแล้วคือ คือตอนนี้ป่วยนะคะ ก็คือ ปุ๋มก็เลยคิดว่า ที่ที่ที่กลัวเสี่ยงก็คือปุ๋มไปโรงพยาบาลกลัวได้รับจากเชื้อนะคะ เพราะว่าคนป่วยโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าใครมีเชื้ออะไรบ้างนะคะ ปุ๋มก็เลยคิดว่าเออ อันนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ แล้วก็สามารถตรวจเองได้นะคะ แล้วก็มีผลค่อนข้างที่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้วางจำหน่ายให้คนดัชทั่วไปนะคะ ซื้อตรวจได้นะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งที่ใช้นะคะ แล้วก็ คือเราสามารถตรวจ กี่ครั้งก็ได้อะเราก็รู้นะคะว่าเป็นไม่เป็น เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าผลขึ้นเลยว่า เป็นเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าในกรณีที่คนบอกว่าโอ้ฉันมั่นใจแน่เลยว่าฉันต้องเป็นอยู่ในกลุ่มเชื้อคนโควิดนะคะ หรือเราไปได้เผชิญมาในสถานการณ์ที่เสี่ยงนะคะ คือแนะนำให้ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ แต่ของผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ได้เสี่ยงมากขนาดนั้น แต่ว่าอยากจะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเรามีเชื้อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อตรวจเองได้นะคะ อันนี้ นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ สามารถซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหตุได้ข่าวมาประเทศไทยต้องเจาะเลือดนะคะ ใส่เข้าไป แต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ ตรวจตามจริงได้เลยนะคะ ตอนนี้ปุ่มก็รอผลที่กำลังจะตรวจขึ้นนะคะ รอผลนะคะ ก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆลุ้นครั้งแรกเลยค่ะ อยากรู้ว่าผลตรวจโควิดนั้นของปุ่มครั้งแรกแบบทำเองที่บ้านเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะเพื่อนๆ ก็มาลุ้นกัน เดี๋ยวนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าปุ๋มเริ่มเห็นผลมาลางๆละ แต่ว่าตอนนี้เตรียมรุ้นค่ะเพื่อนๆ ก็นะคะ ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนเลย ถ้าติดโควิดหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ นี่ค่ะผลปุ๋มออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าได้เซนะคะ ก็คือไม่ติดโควิดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ผลนะคะขึ้นมาแล้วนะคะ ขอโทษทีนะคะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงเพราะข้างบนบ้านเขาเจาะอะไรไม่รู้ นี่นะคะ นี่ ก็คือว่านี่นะคะสรุปว่าปุ๋มไม่ติดโควิดนะคะ ก็ถ้าทุกคนคิดว่าอ๋อเครื่องนี้อาจจะดูยังไม่มั่นใจชัวร์ก็แนะนำไปโรงพยาบาลนะคะ แต่สำหรับปุ๋มปุ๋มคิดว่าโอเคระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังจะตรวจเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย